พ้นล่างขึ้นมาได้ขนาดนี้ บางทีก็ถอยออกจากสมาธิ พอถอยออกจากสมาธิมาแล้วพอรู้สึกว่ามีกาย ย่อมเกิดความรู้สึกนึกคิดขึ้นมาแล้วจิตจะย้อนไปทบทวนความเป็นภายในขณะที่รู้เห็นนั้นตั้งแต่ต้นจนปลาย เขาจะพิจารณาทบทวนของเขาไปเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเขาพิจารณาทบทวนสิ่งที่เขารู้เขาเห็นโดยอัตโนมัติ ในที่สุดเมื่อเขารู้แจ้งเห็นจริงและยอมรับสภาพความเป็นจริงที่ปรากฏขึ้นนั้น แล้วเขาจะตัดกระแสแห่งความรู้โดยสมมติบัญญัติว่าอะไรเป็นอะไร เข้าไปสู่ความสงบนิ่งว่างอีกทีหนึ่ง ในตอนนี้ปีติและความสุขจะบังเกิดขึ้นอย่างมหาศาล จนกระทั่งจิตปล่อยวางปีติความสุขเข้าไปสู่ความเป็นหนึ่งคือเอกัคคตา เมื่อจิตนิ่งว่างสว่างอยู่ในความเป็นหนึ่ง ปรากฏการณ์อันแปลกประหลาดย่อมจะเกิดขึ้นแก่จิตของผู้ปฏิบัติ โดยภายในจิตของเขาจะมีความสงบนิ่งสว่างแต่จะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาวิ่งวนรอบจิตของเขาเปรียบเหมือนกับกลุ่มเมฆหมอก จิตของเขาจะสงบนิ่งว่างอยู่ในท่ามกลางโดยไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์นั้นๆแล้วจะทรงตัวอยู่ในสภาพที่เป็นปกติคือสงบนิ่งอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ปรากฏการให้รู้ให้เห็นอย่างละเอียดนั้นคือสภาวะธรรมขั้นละเอียด สภาวะที่ปรากฏขึ้นนั้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไอ้เจ้าจิตตัวรู้นี่ก็จะรู้นิ่งอยู่เฉยๆไม่หวั่นไหวตามอาการนั้นๆ อาการของความยินดีไม่มีความยินร้ายไม่มี อาการที่จะรู้สึกนึกคิดอะไรไม่มีทั้งนั้นแต่อะไรปรากฏการขึ้นมาจิตรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นการรู้อย่างไม่มีสมมติบัญญัติ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น โดยเนื้อแท้ของสัจธรรมแล้ว สัจธรรมของจริงที่ปรากฏกับจิตผู้ปฏิบัติ ย่อมไม่มีชื่อเสียงเรียงนามจะเรียกว่าอะไร จะจิตก็ไม่เรียกตัวเองว่าจิต สิ่งที่จิตรู้เขาก็ไม่เรียกว่าอารมณ์หรือสิ่งใดทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปโดยอัตโนมัติต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีปรากฏการณ์ต่างคนต่างรู้ รู้อย่างไม่มีสมมติบัญญัติคือไม่มีชื่อเสียงเรียงนามจะเรียกว่าอะไร ระดับนี้จิตของผู้ปฏิบัติถีบตัวขึ้นไปอยู่เหนือโลก อยู่ในขั้นแห่งโลกุตตระ ภูมิธรรมะที่เกิดขึ้นในขั้นโลกุตตระขั้นเหนือโลกนั้น ย่อมเป็นของจริงที่อยู่เหนือสมมติบัญญัติ อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มี มีแต่สิ่งที่ปรากฏการอยู่ตลอดเวลาไม่มีโดยไม่มีภาษาที่จะเรียก อสุภกรรมฐานความสกปรกโสโครกปฏิกูลไม่มี เพราะไม่มีภาษาที่จะเรียก ดินน้ำลมไฟไม่มีเพราะไม่มีภาษาที่จะเรียกว่าอะไร แต่สิ่งนั้นเป็นปรากฏการอยู่โดยธรรมชาติ เป็นกฎแห่งความจริงที่ปรากฏโดยเด่นชัด เพราะฉะนั้นการพิจารณาธรรมในขั้นโลกีย่อมมีสมมติบัญญัติ เช่นเราจะพิจารณาร่างกายให้เห็นเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก เราน้อมนึกพิจารณาจนกระทั่งจิตยอมรับว่าเป็นสิ่งปฏิกูลจริงๆแต่ถ้าจิตสงบละเอียดลงไปแล้วรู้ความปฏิกูลนั้น แม้จะมองเห็นเป็นสิ่งที่น่าเกลียดสักเท่าไหร่ก็ตามสกปรกเท่าไหร่ก็ตาม เนื่องจากจิตไม่มีความสำคัญมั่นหมายว่าอะไรเป็นอะไรเพราะรู้อย่างไม่มีสมมติบัญญัติ ความรู้สึกปฏิกูลน่าเกลียดในขณะนั้นจะไม่มี เพราะโดยธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ ในเมื่อเรารู้จริงเห็นจริงแล้วคำว่าน่าเกลียดก็ไม่มี คำว่าน่าชอบน่ารักก็ไม่มี คำว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็ไม่มี มันมีแต่ปรากฏการโดยธรรมชาติพอเหมาะพอดีกัน ที่อันมีอยู่เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดกาล สิ่งที่เป็นอยู่นั้นจะเรียกว่าอะไรในขณะนั้นจิตมันไม่เรียกจริงๆ ถ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ในเมื่อรู้แล้วเอาอะไรมาพูดให้เราฟัง เมื่อพระองค์รู้แล้วแม้ในขณะที่ตรัสรู้อาจจะไม่มีภาษาที่จะเรียกว่าอะไรเป็นอะไร แต่เมื่อออกมาจาก ความรู้ความเห็นความเป็นเช่นนั้น พอสภาพจิตมาสัมผัสว่ามีร่างกาย จิตจะเริ่มมีเครื่องมือสำหรับใช้สอยคือกายเป็นเครื่องมือของจิต จิตย่อมจะเกิดความนึกคิดขึ้นมาทันที ในเมื่อเกิดความนึกคิดขึ้นมาแล้วจิตก็จะย้อนไปพิจารณาสิ่งที่รู้เห็นในสมาธิขั้นละเอียด ตั้งเป็นภาษาสมมติบัญญัติขึ้นมาว่าอะไรเป็นอะไร เอาภาษาสมมติบัญญัติของโลกนี่แหละมาว่ากัน จะไปเอาภาษาเทวดาอินทร์พรหมหรือภาษาภูตผีปีศาจมาพูดก็ไม่รู้เรื่อง เพราะพระองค์จะแสดงธรรมให้มนุษย์ฟัง จึงเอาธรรมะจึงเอาภาษาของมนุษย์มาบัญญัติชื่อธรรมะที่พระองค์รู้ แล้วก็เอามาเล่าสู่บรรดาพุทธบริษัทฟัง เพราะเอาภาษามนุษย์มาพูดมนุษย์ฟังแล้วก็เข้าใจ แต่รู้เรื่องรู้เรื่องแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองได้ นี่คือวิถีความเป็นของจิตของนักปฏิบัติ ทีนี้ เรามีวิธีการที่จะปฏิบัติต่อ บริกรรมภาวนาอีกอย่างหนึ่ง ที่เราเล่ามานี้บางท่านอาจจะคิดว่า ทำไมทำจิตให้ได้ถึงขนาดนั้นมันเป็นเรื่องยาก ยากจริงๆ ตั้งแต่เริ่มภาวนามานี่จิตยังไม่สงบขนาดถึงตัวหายเลย มีตั้งแต่ความฟุ้งซ่านรำคาญ บริกรรมภาวนาพุทโธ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 ประเดี๋ยวเดียวมันลืมพุทโธแล้วไปคิดอย่างอื่น พยายามมาตั้งหลายปีดีดักมันก็ไม่สงบเป็นหนึ่ง ไม่มีปีติไม่มีความสุขไม่ได้สมถะภาวนาสักที ในเมื่อเป็นเช่นนั้นเราจะคอยให้จิตของเรานี่สงบนิ่งเป็นสมาธิมีสมถะมีอัปปนาสมาธิ ถ้าเผื่อว่าเราทำไม่ได้ เราจะไม่ตายก่อนหรือ เมื่อเป็นเช่นนั้นเรามีวิธีการที่จะต้องปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาข้อนี้ เมื่อเราบริกรรมภาวนาอยู่ ถ้าจิตของเราอยู่กับบริกรรมภาวนาเรื่อยไป ก็ปล่อยให้เขาอยู่กับบริกรรมภาวนานั้น แต่ถ้าเขาทิ้งบริกรรมภาวนาไปคิดถึงอย่างอื่น ก็ปล่อยให้เขาคิดไปแต่เราทำสติตามรู้ความคิดไปเรื่อยๆโดยถือเอาความคิดที่เกิดขึ้นเองนั่นแหละเป็นสิ่งรู้ของจิตเป็นสิ่งระลึกของสติ ทำสติกำหนดจดจ้องตามรู้ทุกวาระจิตที่เราคิด แล้วในที่สุดเมื่อสติมีพลังแก่กล้าขึ้นจะมีประสิทธิภาพพอที่จะรู้ทันเหตุการณ์ภายในจิต สติรู้ทันวาระจิตที่คิดไปเมื่อไรความสงบจิตซึ่งเรียกว่าสมาธิย่อมเกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วก็มีปีติมีความสุขมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาเช่นเดียวกันกับบริกรรมภาวนา อันนี้วิธีปฏิบัติสำหรับบุคคลผู้ไม่สามารถที่จะทำจิตให้สงบเป็นสมาธิอย่างละเอียดได้ ทีนี้มีปัญหาอยู่ว่า เมื่อจิตทิ้งบริกรรมภาวนาไปคิดถึงอย่างอื่น แล้วเราไม่เอามาหาบริกรรมภาวนาอีก ปล่อยให้มันคิดไปมันจะไม่กลายเป็นความฟุ้งซ่านดอกหรือ ในขั้นแรกนี่มันอาจจะเป็นความฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเราฝึกหัดทำสติตามรู้อยู่ตลอดเวลา ความคล่องตัวของการกำหนดตามรู้ก็ย่อมจะมีขึ้น แล้วในที่สุดเมื่อเกิดมีการคล่องตัวมีความคล่องตัวของการกำหนด ทีแรกเราอาจจะตั้งใจกำหนดทำสติตามรู้แต่เราฝึกจนคล่องจนชำนิชำนาญ อาศัยการอบรมให้มากๆทำให้มากๆในที่สุดเพราะความเคยชินและความคล่องตัว สติของเราจะตามรู้วาระจิตของเราไปเอง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ก็แสดงว่าการภาวนาของเราเริ่มจะได้ผลแล้ว อันนี้วิธีการปฏิบัติสำหรับบุคคลผู้ไม่สามารถจะทำจิตให้สงบละเอียดได้ เรามีช่วงที่จะปฏิบัติสลับกันไปหนึ่งบริกรรมภาวนาไว้ก่อน เมื่อจิตปล่อยทิ้งบริกรรมภาวนาไปคิดอย่างอื่นปล่อยให้คิดไปจนสุดช่วงมัน แล้วเราทำสติตามรู้ ถ้าหากว่า ไปสุดช่วงมันแล้วมันนิ่งว่างอยู่เฉยๆไม่คิดอาการของสมาธิไม่เกิดขึ้น เราย้อนมาบริกรรมภาวนาอีกใหม่ เมื่อมันปล่อยวางคำบริกรรมภาวนาไปคิดอย่างอื่นปล่อยให้คิดไปทำสติตามรู้ไปดังที่กล่าวแล้ว ปฏิบัติสลับกันไปมาอยู่อย่างนี้ โดยอาการโดยอาศัยการอบรมมากๆทำให้มากๆทำจนชำนิชำนาญ ทำจนคล่องตัว แล้วสมาธิมันจะเกิดขึ้นเอง และมีอีกปัญหาหนึ่งที่ควรจะทำความเข้าใจ สำหรับผู้ที่บริกรรมภาวนาแล้วจิตสงบเป็นสมาธินิ่ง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  ไม่เกิดความรู้ความเห็นอะไร เมื่อท่านสามารถทำจิตให้สงบนิ่งเป็นอัปปนาสมาธิขั้นละเอียดได้แล้ว เมื่อจิตของท่านถอนออกมาจากสมาธิพอมาสัมผัสรู้ว่าเรามีกาย ความคิด ย่อมเกิดขึ้นทันที เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านอย่าละโอกาสรีบทำสติตามรู้ความคิดนั้นไปโดยในที่กล่าวแล้ว เมื่อทำสติจดจ้องตามรู้ความคิดไป ถ้าสติตามทันความคิดความคิดจะกลายเป็นองค์ปัญญา เป็นสิ่งรู้ของจิตเป็นสิ่งระลึกของสติ ความคิดย่อมมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เมื่อเรากำหนดเอาความคิดเป็นสิ่งรู้ของจิตสิ่งระลึกของสติ เมื่อสติแก่กล้ามีพลังเข้มแข็งขึ้นกลายเป็นสตินทรีย์ แล้วจิตของเราจะเกิด อนิจจสัญญาคือความสำคัญมั่นหมายว่าความคิดก็ไม่เที่ยง เมื่อเป็นเช่นนั้นจิตก็จะดำเนินเข้าสู่ขั้นแห่งวิปัสสนากรรมฐานเองโดยอัตโนมัติ เมื่อทำจิตให้สงบนิ่งเป็นสมาธิได้ดี ถ้าหากสมาธิถอนขึ้นมาแล้ว เราไปมัวดีใจกับความสงบ เลยจะไปนึกว่าเราทำจิตให้สงบนิ่งเป็นสมาธิได้ดีแล้วดีแล้วพอใจแล้วไปพอใจแต่เพียงแค่นั้น เมื่อจิตถอนออกมาเพราะความดีใจรีบกระโดดโลดเต้นออกจากที่นั่งสมาธิ ไม่ชะลอเวลาอยู่สักพักหนึ่งก่อน เราก็ได้เพียงแค่ความสงบ แต่ถ้าเราชะลอเวลายังไม่รีบออกจากที่นั่งสมาธิ มาย้อนพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง ตั้งแต่เริ่มต้นเราเริ่มนั่งสมาธิเริ่มกำหนดอารมณ์ พิจารณาตรวจตราดูว่าจิตของเราเป็นอย่างไรสงบหรือไม่สงบ ผ่านอะไรเข้าไปบ้างมีปีติสุขเอกัคคตาไหม เพียงแค่นี้ก็เป็นอุบายทำให้เราเกิดสติปัญญา เมื่อเราพิจารณาทบทวนดูจนจบเรื่องที่เราพิจารณาแล้ว มายับยั้งจิตให้เฉยอยู่สักพักหนึ่ง เมื่อความคิดเกิดขึ้นเรียกทำสติตามรู้ เอาสิ่งรู้นั้นเป็นอารมณ์ของจิตทำสติตามรู้ไป เป็นการพิจารณาอารมณ์ในขั้นแห่งวิปัสสนากรรมฐาน การปฏิบัติด้วยการบริกรรมภาวนาก็ดี การปฏิบัติด้วยการยกจิตขึ้นพิจารณาอะไรก็ดีเช่นพิจารณากายคตาสติพิจารณารูปนามก็ดี หรือกำหนดจิตทำสติตามรู้ความคิดก็ดี การปฏิบัติตามแบบดังที่กล่าวมาจุดมุ่ง ก็เพื่อทำจิตให้เป็นสมาธิขั้นสมถะ เมื่อสมาธิขั้นสมถะไม่มีสมาธิไม่มีฌานก็มีไม่ได้ ในเมื่อไม่มีฌานคือการเพ่งดูจิตและอารมณ์ ปัญญาก็มีไม่ได้ ปัญญาก็คือความคิด ถ้าเมื่อความคิดไม่มี สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์วิชาความรู้แจ้งก็มีไม่ได้หรือวิปัสสนาก็มีไม่ได้ เพราะฉะนั้นความสงบของจิตในขั้นสมถกรรมฐานจึงเป็นพื้นฐานให้เกิดวิปัสสนาปัญญา ความคิดหรือสติปัญญาที่เราตั้งใจคิด ที่เราเรียนรู้มาจากตำรับตำรารู้มาจากการได้ยินได้ฟัง รู้มาจากการค้นการคิดอันนี้เป็นสติปัญญาธรรมดา แต่เมื่อจิตสงบลงแล้วจิตผุดเป็นความรู้ขึ้นมาจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้อันนั้นเรียกว่าสมาธิปัญญา แต่นักปฏิบัติทั้งหลาย อย่าไปตั้งใจปฏิบัติเฉพาะเวลาเรานั่งหลับตาสมาธิหรือเดินจงกรม ให้พยายามทำสติกำหนดตามรู้การยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดทุกลมหายใจ อันนี้เป็นจุดยืนของนักปฏิบัติ ถ้าหากเราเอาแต่เวลานั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นการสำรวมจิต หรือเป็นการภาวนาเท่านั้น เราอาจจะนั่งสมาธิภาวนาวันละ 3-4 ชั่วโมง แต่หากเวลาที่เราปล่อยจิตปล่อยใจให้เป็นไปตามกิเลสและอารมณ์มากกว่านั้น จิตของเราจะไม่สามารถสร้างพลังขึ้นมาต่อต้านกับความรู้สึกฝ่ายข้างต่ำคือกิเลส แต่ถ้าเราทำสติตามรู้การยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอยู่ตลอดเวลา หรือทุกลมหายใจ เราจะได้ปฏิบัติธรรมอยู่ทุกลมหายใจทำสมาธิอยู่ทุกลมหายใจ ปฏิบัติสมถะวิปัสสนาอยู่ทุกลมหายใจ เราจะมีศีลสมาธิปัญญาอยู่ทุกลมหายใจ การทำสติสังวรระวังคอยดูอยู่นั่นแหละคือวินัย ความมั่นใจต่อการที่จะ กำหนดรู้กิเลสและอารมณ์ของตัวเองนั่น คือสมาธิ ความรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเกิดขึ้นดับไปในขณะที่กำหนดอยู่นั่นคือตัวปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นได้ด้วยการทำสติ ตามรู้การยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ในขั้นแรกๆเราอาจจะลำบากหน่อย แต่เมื่อเราฝึกหัดอบรมบ่อยๆเข้าทำให้มากๆจนเกิดการคล่องตัว ภายหลังเราจะไม่ได้ตั้งใจกำหนดตามรู้สิ่งดังกล่าว แต่จิตของเราจะมีประสิทธิภาพสติของเราจะมีประสิทธิภาพตามรู้ไปเองโดยอัตโนมัติ วันนี้ขอกล่าวธรรมะเกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติ ในขั้นสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานพอเป็นคติเตือนใจและเป็นแนวดำริของท่านผู้ฟัง ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา จึงขอยุติด้วยประกาศฉะนี้ ในเมื่อพูดถึงเรื่องการทำสมาธิ เท่าที่ได้ยินได้ฟังมา ถ้าชวนชาวบ้านเขาทำสมาธิเขาบอกว่าไม่ค่อยมีเวลา ที่ว่าไม่ค่อยมีเวลานั้น บางทีพระท่านสอนสมาธิท่านอาจจะให้งานหนักเกินไป ชาวบ้านจึงเห็นว่าเป็นเรื่องสุดวิสัยที่เราจะทำได้ ทีนี้เราลองมาทำสมาธิแบบที่มันไม่ขัดต่องานต่อการไม่ขัดต่อวิชาความรู้ไม่ขัดต่อหน้าที่ ลองดูสิว่าสมาธิแบบนี้มันจะได้ผลพอเป็นเครื่องสนับสนุนกิจการที่เราทำอยู่บ้างหรือไม่ อยากจะใคร่ขอร้องให้ท่านผู้เป็นปัญญาชนทั้งหลายช่วยกันพิสูจน์ สมาธิแบบนี้ขอใช้คำว่าการบำเพ็ญกรรมฐานเพื่อประโยชน์แก่ชีวิตประจำวัน ด้วยวิธีการทำ กำหนดทำสติ ตามรู้การยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดทุกลมหายใจ ไม่ว่าเราจะทำอะไรทั้งนั้นเอาสติเป็นตัวนำ สติที่เป็นตัวนำที่เราตั้งใจรู้อยู่ตลอดเวลานั้นคือพุทธะ เรียกว่าเอาพระพุทธเจ้าตามไปทุกวาระจิตที่เราคิดอะไร เวลาเราเดินมาทำงานหรือเดินจากโต๊ะนี้ไปโต๊ะโน้น นึกขึ้นมาทันทีว่าเราเดินจงกรม แล้วทำสติตามรู้กับการเดินนั้นไป พอนั่งปั๊บลงเรานึกว่าเรานั่งสมาธิ กำหนดจิตรู้อยู่ในปัจจุบัน เมื่อเราใช้ความคิดเราคิดเรื่องอะไรทำสติรู้อยู่กับสิ่งนั้น โดยเอาสิ่งที่เราคิดเป็นอารมณ์กรรมฐาน เมื่อเราเขียนหนังสือทำสติอยู่กับการเขียนหนังสือ เราจะทำงานอะไรเดินไปก้าวไปถอยกลับหรือทำอะไรจิปาถะที่เป็นกิจธุระหน้าที่ของเรา ถือเอาสิ่งนั้นๆเป็นอารมณ์กรรมฐานทันที ด้วยยึดคติว่าการทำสมาธิคือทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก แม้แต่ความคิดที่เราคิดกันอยู่พอคิดอะไรขึ้นมาปั๊บทำสติรู้ทันที อย่าไปละโอกาส เมื่อเวลาเราเกิดความฟุ้งซ่าน <coughs> โดยปกติธรรมดาแล้วคนทำงานใหญ่โตถึงขนาดที่อยู่ในสังกัดของสถาบันเนี่ย จะต้องใช้ความคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ มีหน้าที่ควบคุมกิจการในทางด้านสินเชื่อเนี่ย เข้าใจว่านอนไม่ค่อยหลับ กลัวว่าลูกหนี้มันจะโกง ทีนี้ในเมื่อจิตของเรามันเกิดความฟุ้งซ่านและกังวลกับสิ่งนั้นๆเราปล่อยให้มันฟุ้งไปเถอะให้มันคิดไป ปล่อยให้มันคิดไปจนมันสุดช่วงของมัน แต่หน้าที่ของเราพยายามกำหนดจิตทำสติตามรู้มันไป เอาสิ่งที่มันคิดอยู่ในปัจจุบันนั่นแหละเป็นอารมณ์ โดยธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก พลังจิตอย่างหนึ่งมันจะเกิดขึ้นคือตัวสติ ตัวสติที่มันจะตามรู้ทันเหตุการณ์ต่างๆเมื่อสติตัวนี้มันตามทันเหตุการณ์ต่างๆในท่าทีที่เรียกว่ายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด เราจะได้พลังทางสติ ทีแรกเราอาจจะลำบากหน่อยในการที่จะกำหนดสติตามรู้สิ่งเหล่านี้ แต่เราตั้งใจพยายามฝึกฝนอบรมใช้เวลาสัก15 วันหรือเดือนหนึ่งติดต่อกัน แล้วคอยสังเกตดูความรู้สึกของเรา จะมีอันเปลี่ยนแปลงไป ในตอนแรกๆเราคุม รู้สึกว่าเราจะควบคุมความรู้สึกของเราให้ตามรู้สิ่งที่เรานึกเราคิด แต่เมื่อเราฝึกหัดจนคล่องตัวแล้วเราคิดอะไรพับสติมันจะทำหน้าที่ของมันทันที นี่ให้สังเกตลองฝึกดู การฝึกสมาธิแบบนี้ไม่ต้องนั่งสมาธิ ไม่ต้องไปเข้าห้องกรรมฐาน7 วัน 15 วัน ไม่ต้องไปอดข้าวแดงแกงร้อน ไม่ต้องไปทรมานตัวด้วยประการใด บำรุงร่างกายให้มันมีความสุขสมบูรณ์ มีกำลังกายเมื่อกำลังกายสมบูรณ์กำลังใจที่จะทำมันก็มี ถ้ากายมันอ่อนแอเกิดโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนขึ้นมาแล้ว ใจนี่มันจะแข็งกัดเข้าแข็งก็เชิญไป สู้ความเจ็บไข้ไม่ได้มันก็เกิดความท้อแท้ไปเอง เพราะฉะนั้นใครจะเป็นนักปฏิบัติธรรมอย่าไปทรมานร่างกาย พระพุทธเจ้าให้ถือหลักว่าโภชเนมัตตัญญุตารู้จักประมาณในการบริโภค และพยายามทำสติตามรู้สิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนี้ให้มากที่สุด แล้วการทำสมาธิโดยไม่ต้องนั่งสมาธินี่โอกาสที่จิตจะสงบเป็นสมาธิมีปีติมีความสุขได้ฌานได้ญาณอย่างที่พระท่านสอน มันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม ถ้าหากเราทำสติตามรู้การยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอยู่ทุกลมหายใจจนเกิดความคล่องตัว สมาธิมันจะไปเกิดขึ้นเวลาที่เรานอนหลับ เพราะโดยธรรมชาติของบุคคลผู้ที่ทำสติอยู่ตลอดเวลานี้แม้นอนลงเขาก็ต้องทำสติของเราจนกระทั่งนอนหลับ เมื่อเขาคิดอะไรเกิดขึ้นมาเขาจะต้องรู้ว่าเขาคิดอะไร และเอาสิ่งนั้นเป็นอารมณ์อยู่ในปัจจุบัน พอเกิดการนอนหลับลงไปจิตจะเข้าสู่สมาธิ แทนที่มันจะหลับมืดไปอย่างธรรมดา แต่พอนอนหลับลงแล้วสมาธิเกิดจิตจะเกิดสว่างไสวอยู่ตลอดคืนยั่งรุ่ง ทีนี้ในขณะที่จิตสว่างไสวอยู่นั้นเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้นอนหลับ แต่ความรู้สึกกังวลเกี่ยวกับร่างกายไม่มี มีแต่ใจแช่มชื่นเบิกบานปลอดโปร่ง มีธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะบังเกิดขึ้นคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตที่นิ่งอยู่เป็นปกติรู้อยู่เป็นปกติสว่างไสวอยู่เป็นปกติ นั่นคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในจิตของท่านผู้ภาวนา ทีนี้ในขณะที่ นอนหลับและสภาพจิตเป็นอยู่อย่างนั้น ปัญหาอันใดที่มันยังข้องใจอยู่ในเวลาที่เราทำงาน มันจะวิ่งเข้าไปเป็นอารมณ์ แล้วจิตของเราจะทำหน้าที่แก้ไขปัญหานั้นๆให้ตกไปได้ในขณะที่เรานอนหลับ ซึ่งมันจะมีปรากฏการณ์คล้ายๆกับนอนหลับแล้วฝันไป แต่สามารถแก้ปัญหาข้อข้องใจได้ ทีนี้ถ้าเราฝึกสมาธิโดยวิธีการอย่างนี้ เราจะไม่เกี่ยงว่าไม่มีเวลา ไม่เกี่ยงถึงอุปสรรค ถ้าเราสามารถที่จะทำสมาธิได้ทุกลมหายใจตลอดเวลาที่เรามีความตั้งใจอยู่ เขียนหนังสือเอาการเขียนหนังสือเป็นอารมณ์ เกี่ยวกับเรื่องการเขียนหนังสือเอาการเขียนหนังสือเป็นอารมณ์นี่ เมื่อก่อนหน้าที่หลวงพ่อจะมากรุงเทพนี่มีผู้หนึ่งฝากปัญหาไปถาม เขาบอกว่าเขานั่งเขียนหนังสือเขียนไปเขียนมาปากกามันหาย แผ่นกระดาษก็หาย แล้วยังเหลือแต่มือเปล่าๆ แล้วทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น เพราะในขณะนั้นจิตของเราของเขาจดจ้องอยู่กับการเขียนหนังสือแล้วสมาธิมันเกิด พอสมาธิมันเกิดแล้วมันจิตมันจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ที่แรกมันก็ปล่อยวางวัตถุภายนอกก่อน ยังปรากฏแต่มือคือกายของเราเอง แต่ถ้าหากว่ามันสงบละเอียดลงไปกว่านี้มันจะปล่อยวางจนกระทั่งร่างกายของตัวเอง ร่างกายจะหายไปหมด ยังเหลือแต่จิตที่สงบนิ่งสว่างอยู่อย่างเดียวเท่านั้น ในเรื่องความเป็นไปของมันจะเป็นอย่างนี้ และข้อสังเกต <coughs> ในเมื่อท่านเริ่มฝึกหัดสมาธิแล้ว ถ้าหากมี สติสัมปชัญญะดี จนกระทั่งสติของท่านตามรู้การยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดได้คล่องตัวโดยไม่มีการตั้งใจแต่สติเขาจะทำหน้าที่ของเขาเอง เมื่อท่านมีปัญหาทางจิตใจ สติปัญญาตัวนี้จะแก้ไขปัญหาข้อข้องใจ มีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราจะมีสติปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆ